เด็กๆก็ชอบถามว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาอะพ่อแม่ตายอะเขาต้องอยู่กับใครอะตายไปเลยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
เราก็โตขึ้นเราเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ก่อนผู้ใหญ่จะตายอ่ะเขาต้องสอนเราเราก็เลยทำได้
นี่เป็นคำถามนะที่ตอบยากเลยอืมตอบยากเพราะว่าเนี่ยเป็นคำถามที่เด็กๆชอบถามผู้ใหญ่คำถามจากในอินเทอร์เน็ตนะคะลูกโอเคไหมคะหนูพร้อมยังคะหนูตอบอะไรก็ได้นะเท่าที่หนูคิดเด็กๆชอบถามว่าทำไมคนเนี่ยคนเราเนี่ยทำไมต้องตายหนูรู้ไหมทำไมคนต้องตาย
เพราะว่าเพราะว่าเขาโตขึ้นเราก็โตขึ้นเราก็โตขึ้นเราก็โตขึ้นแล้วเขาเริ่มแก่แล้วเริ่มแก่เขาก็เลยผมขาวขึ้นผมขาวขึ้นเขาก็เลยตาย
อืมแล้วตายแล้วเขาไปไหนอะ
ขึ้นสวรรค์
หรอขึ้นสวรรค์เหรอคะอืมเด็กๆชอบถามว่าเนี่ยหนูเนี่ยเกิดมายังไงอะหนูได้เกิดขึ้นมาได้ยังไงหนูรู้ไหมคะหนูได้เกิดขึ้นได้ยังไง
ท้องแม่
ท้องแม่ทำไมอยู่ๆหนูมาอยู่ในท้องแม่ได้อะ
Can you give me time? I'm thinking.
โอเค
เพราะว่าแต่งงานแล้วก็ให้เบบีอยู่ในท้อง for a moment แล้วก็ตอนถึงเวลาคลอดเบบีแม่เขาก็จะปวดท้องคลอดเบบีเพราะว่าเรนเห็นในโน้ตบุ๊กของเรนนี่แม่ให้แล้วแล้วตอนคลอดลูกมันก็เป็นเบบีแล้วก็โตขึ้นแล้วก็โตขึ้นแล้วก็โตขึ้น
อืม อืม เรนนี่จำตอนที่อยู่เป็นเบบีในท้องแม่ได้ไหม
จำได้
เรนนี่อยู่ในน้ำรู้เปล่าในท้องแม่น้องผู้ใหญ่ที่ท้องอ่ะมีเด็กในตัวเด็กเขาจะอยู่ในน้ำ
วิอ้าว
โอเคต่อเขาถามเด็กๆเขาชอบถามกันนะว่าทำไมต้องไปโรงเรียนด้วยหนูว่าทำไมต้องไปโรงเรียนคะ
เรนนี่รู้
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเรนนี่ไม่จำกอไข่ขอไก่ขอขวดยังไม่ได้เรนก็เลยไปเรียนที่โรงเรียนตอนเรนนี่ทำอะไรที่เรนไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าเรียน
อ๋อไปเรียน
That's why I call โรงเรียน
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะโรงเรียนเนี่ยเรียนนี่คือเรียนถูกแล้วโรงเนี่ยก็คือสถานที่ที่มันใหญ่ๆก็เลยเรียกว่าโรงเรียนอันนี้เรนนี่เคยถามด้วยเรนนี่จำได้ป่ะไม่รู้นะแต่นี่เคยถามพ่อเมื่อประมาณไม่นานนี้ถามว่าทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้า จำได้ไหม
รู้
หนูรู้เหรอ
เพราะว่าพี่จินเคยบอก
บอกว่าอะไร
พี่จินบอกว่า สมมติเรนนี่จะดื่มน้ำร้อนแล้วแล้วลิ้นเป่า เราเห็น smoke over the air ขึ้นท้องฟ้ากลายเป็นเมฆใหญ่แล้วเมฆใหญ่เล็กๆมันก็จะรวมกันทำให้มันใหญ่ๆแล้วมันก็เริ่มหนัก มันก็เลยปล่อยฝน
เอออย่างนั้นแหละลูกแต่ทำไมเป็นสีฟ้าท้องฟ้าท้องฟ้ากับเมฆไม่เหมือนกันนะ เวลามองไปท้องฟ้าที่แบบไม่มีเมฆเลยสีจะเป็นสีฟ้าเลยเขาเลยเรียกท้องฟ้าทำไมถึงเป็นสีฟ้ารู้ป่ะ โอ้นั่นน่ะสิ เดี๋ยวพ่อไปหาคำตอบมาให้โอเคพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า มัน เรนนี่คิดเพราะว่า มันใหญ่หรือเปล่ามันก็เลยเรียกว่าท้องฟ้า
เป็นไปได้เดี๋ยวพ่อไปคิดก่อนเดี๋ยวพ่อมาตอบเรนนี่โอเคไหมขอพ่อไปหาข้อมูลที่ถูกต้องก่อนโอเคไหม
โอเค
โอเคมีคนเขาชอบถามเนี่ยเด็กๆเขาชอบถามว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาอะพ่อแม่ตายอะ เขาต้องอยู่กับใครอะตายไปเลยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เขาจะอยู่กับใคร
เราก็โตขึ้นเราเราก็เป็นผู้ใหญ่เราก็ทำอะไร ในบ้านให้ถูกไง ก่อนผู้ใหญ่จะตายอ่ะเขาต้องสอนเราแล้วตอนเขาตายเราก็จะต้องจำได้เราก็เลยทำทำได้เลยเลยเห็น บางทีมีคนถูพื้นถูอะไรให้สะอาดบ้านตอนโตขึ้นเลนก็เลยจำไว้ว่าเรนนี่ห้ามลืมว่าเลนต้องถูพื้นแล้วก็ดูดฝุ่นแล้วก็กวาดพอ
ใช่
เออ กวาดพื้นหรือกวาดพอ
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละลูกพ่อถึงต้องให้เรนนี่ไปโรงเรียนไงเรนนี่จะได้มีความรู้เยอะๆพ่อให้เรนนี่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เรนนี่จะได้ทำเป็นหนูจะได้อยู่ได้อยู่กับพี่จินได้โอเค โอเคไหม เด็กๆชอบถามว่าพระเจ้าคือใคร น่าจะไปดูหนังเยอะหรือว่าอาจจะนับถือศาสนาคริสต์ก็ได้
Can you give me time?
ได้ เอ้า
อ่า อืม ไม่รู้
ไม่รู้เหรอโรงเรียนเคยบอกเปล่า
ไม่ พระเจ้าเป็นก๊อดของคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พระเจ้าก็คือ God พ่อก็ไม่รู้พระเจ้ามีหลายแบบอะมีหลายคนที่เขาเชื่อโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อพ่ออธิบายมันต้องอธิบายยาวมากตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าเรนนี่ไม่รู้ เรนนี่รู้ไหมว่าทำไมเด็กๆเขาสงสัยกันนะว่าทำไมไม่ให้หนูนอนดึกอะ ทำไมพ่อกับแม่ไม่ชอบให้เรนนี่นอนดึก รู้เหรอ
เพราะว่าถ้าเกิดอีกวันไปโรงเรียนแล้วนอนดึก เราก็จะตื่นสายมากเหมือนวันวันนั้นที่เรนนี่เล่นของเล่นที่ที่เรนนี่เล่นนานมาก เรนก็เลยนอนแล้วเรนก็ตื่นสาย
เหรอแล้วไปทันไหม
ถ้าถ้าเกิด
งั้นต่อไปถ้าพ่อบอกว่าหนูต้องเล่นพอแล้วหนูจะเชื่อพ่อเปล่า เชื่อพ่อเปล่า
รอดูก่อน
เฮ้ย <laughs> มีเด็กๆชอบถามว่าโตขึ้นเนี่ยจะแต่งงานกับพ่อหรือแม่ได้ไหมหนูคิดว่าแต่งงานกับพ่อแม่ได้ไหม
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
แล้วทนแต่งงานทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเอาลูก
เอาลูก หนูคิดว่าตอนที่พ่อแม่บางคนแต่งงานแล้วไม่มีลูกด้วยเขาแมรี่กันเนี่ยพ่อกับแม่แต่งงานเพราะว่าอะไร
รักกัน
ใช่รักกันแล้วเป็นรักแบบผู้ใหญ่เขารักกัน ถ้าหนูโตขึ้นหนูแต่งงานกับพ่อแม่ได้ไหม อืมเพราะว่าอะไร เรารักกันคนละแบบพ่อรักหนูแบบลูก ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดผู้ชายกับผู้ชายประเทศไทยผู้หญิงกับผู้ หญิงประเทศไทยแต่งงานไม่ได้ใช่ไหม
อืมพ่อคิดว่ากำลังจะได้นะเพราะไม่แน่ใจผู้หญิงเขารักผู้หญิงก็มีเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขารักผู้ชายก็มีเดี๋ยวนี้คือตอนที่เรนนี่โตขึ้นพ่อคิดว่า น่าจะทั่วโลกแล้วนะที่เขาแต่งงานกันได้อะ เพราะว่าเขารักกัน โอเค อ่ะต่อ เรนนี่รู้ไหมว่า ทำไมผู้ชายกับผู้หญิง จะมีข้างล่างไม่เหมือนกันเด็กเขาชอบถามกันเนี่ย ทำไมผู้ชายเขามี ปิกาจูด้วยล่ะ ทำไมอ่ะหนูรู้ไหมทำไมผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่ผู้ ผู้เหมือนกันแต่ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายก็จะฉี่ไม่เหมือนที่เรนนี่ฉี่ ผู้ชายยืนฉี่
ใช่ เรนนี่เห็นในผู้ชายแต่ไม่มีผู้ชายมันเป็นกระโถนยาวๆแบบนี้แล้วมันมีท่ออยู่ตรงนี้แล้วมันก็มีวงกลมแล้วเขาก็จะยืนฉี่ผู้หญิงก็จะมีกระโถนธรรมดาแล้วก็นั่งฉี่
อืมนี่ไง
แล้วก็ล็อกประตู
ใช่ต้องล็อกประตูผู้ชายกับผู้หญิงก็เลยไม่เหมือนกันโอเค
ใช่
ชอบมีคนถามเยอะเลย ถามว่าทำไมพ่อกับแม่ทำไมถึงรักพี่มากกว่าน้องมากกว่า หนูคิดว่าพ่อกับแม่รักรักพี่รักน้องมากกว่าเปล่ารักพี่จินกับเรนนี่ใครมากกว่าเปล่า
หมายรักเท่ากันเรนรู้สึก happy เพราะว่าแม่รักเรนนี่
แล้วหนูคิดว่าพ่อรักเรนนี่กับพี่จินเท่ากันไหม
เออ เท่ากัน
อ่ะพ่อจะบอกเรนนี่ว่า พ่อกับแม่เนี่ยไม่รู้หรอกว่ารักเรนนี่เท่ากันเป๊ะกับพี่จินหรือเปล่าแค่ไหนพ่อรู้แต่ว่าพ่อรักเรนนี่กับพี่จินโอเค ถ้าวันไหนเรนนี่ทำผิดพ่อก็ว่าไปตามนั้น วันไหนพี่จินทำผิดพ่อก็ว่าไปตามนั้น ไม่มีอะไรเท่ากันไปดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี
โอเค
อืม มากอดก่อนอ่ะเอาเอากิ้งตกไปแล้ว มากอดก่อน มากอดก่อนเร็ว เมื่อกี้ก็เป็นคำถามที่เราก็ถามในนี้ครบแล้วสิบข้อ ก็เป็นคำถามที่เด็กๆเขาอยากจะรู้ ซึ่งบางอันเราก็ยังผมก็ยังตอบไม่ได้นะ น่าจะต้องคิดอย่างนี้มากกว่าว่าอะไรที่เราตอบได้เราก็ตอบ ตอบไม่ได้เราก็บอกไปเลยว่าเราตอบไม่ได้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมพ่อก็ตอบไม่ได้หลายอันใช่ไหมคะ พ่อก็จะไปหาคำตอบมาบอกเรนนี่ โอเค น่าจะดีกว่าการที่เราไปมั่วๆตอบนะครับ อ่ะเรนนี่ เรนนี่บอกทุกคนก่อนไปแล้ว วันนี้ยังไงวิวไอ้ยาไม่น่าเป็นงั้นนะ
นี่เหมือนคุณยายเลย
<laughs> เอาเหรอ อืม ไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
Bye bye. I hope you enjoyed this video.
<laughs>
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับและนี่บอกกับ